สวัสดีครับผมปอน Farming Thailand นะครับปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยาก วันนี้ผมบอกเลยว่านะครับผมมีความรู้เรียกว่าประสบการณ์จากคุณพ่อเขาบอกว่าเฮ้ยไอปอนทำแบบนี้แหละดีตอนแรกผมก็ดีไม่ดีแต่ผมพิสูจน์ออกมาแล้วนะครับ ถ้าเราทำได้ทุก 3-4 เดือนนะครับต้นพืชที่เราไม่ค่อยได้ดูแลเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูวันนี้นะครับสามารถใช้กับต้นพืชได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่นะครับหรือจะเป็นมะพร้าวนะครับได้หมดเลยนะแล้วมันสวยขึ้นจริงๆนะครับ อ่ะอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดกล้วยแป๊บนึง คือก่อนหน้านี้นะครับผมก็พอรู้บ้างแต่หมายถึงว่าพอพ่อมาบอกเนี่ยเฮ้ยมันเป็นความรู้ตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้วนี่นะครับเพราะว่าสมัยพ่อพ่อของพ่อก็บอกอ้าวแสดงว่าเขาใช้วิธีนี้มานานนะครับใช้อยู่2อย่างนะครับก็คือใช้ต้นกล้วยนี่แหละที่มันปลดประจำการแล้วหรือต้นกล้วยที่เราคัดออกผมไม่ได้ทำมาไม่ได้ดูแลมานานมากๆนะครับต้นมันเลยโทรมแต่ตอนที่ผมดูแลเนี่ยผมสังเกตเลยว่าประมาณ 3-4 เดือนนี่อยู่ได้ และไม่ค่อยได้ให้น้ำนะครับแต่ต้นใบเขียวนะครับเพราะตัวนี้มันเหมือนมีน้ำด้วยแล้วก็เป็นปุ๋ยเป็นธาตุอาหารด้วยนะครับใช้วิธีนี้นะครับดีมากเลยหรือว่าใครลองทำลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะเดี๋ยวผมตัดแต่งกิ่งนิดนึงนะ นี่นะครับ ใบมันเนี่ยแต่ว่าใบใหม่สวยอยู่นะครับ ใบใหม่สวยอยู่อ่ะโอเคอ่ะตัวนี้ออกเลยนะ ประมาณนี้ ให้เรานะครับสับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะ และผมเอาไว้แบบนี้เลยนะ ลองแล้วนะผมก็จะไว้ประมาณนี้ รอบๆโคนต้นนะครับเนี่ย แบบนี้เลยนะครับ ใช้เศษหญ้านี่แหละที่ได้มานี่แหละ นะครับเป็นปุ๋ย ที่เรียกว่าดีมากนะครับอันนี้ผมทดลองแล้วได้ผลดีผมอยากแชร์ต่อนะครับอันนี้จริงๆอ่ะถ้าเป็น ปกติเนี่ยไม่ต้องตัดออกนะใบนี้ก็ยังสังเคราะห์แสงได้แต่ว่าอันนี้มันเป็นทางเดินนะครับผมอยากให้กิ่งมันไม่ต้องมาทางนี้เยอะนอกจากสูงไปแล้วถึงจะข้ามมาทางนี้นะครับมันเป็นถนนทางเดินนะครับเพราะว่า มันจะได้เดินสะดวกนะแต่ว่าถ้า ปกติก็ไม่ต้องตัดก็ได้เพราะ ใบที่มันไม่ได้เสียมากมันยังสังเคราะห์แสงได้นะครับ เนี่ยผมห่มไว้อย่างเงี้ยครับ ถ้าให้ดีรดน้ำอีกหนึ่งครั้ง แล้วหลังจากนี้มาดูกันเลยอีก1 เดือนนะครับใบเขียวใบสวยนะครับแล้วก็ ใกล้ได้ผลผลิตแล้วนะดูแลดีๆนะครับอีกช็อตหนึ่งนะครับต้นพวกนี้ มะพร้าวน้ำหอมนะครับเดี๋ยวได้ผลผลิตแล้ว แล้วมาดูกันว่าสิ่งที่ผมซื้อมาเป็นมะพร้าวน้ำหอมเราจะได้น้ำมะพร้าวน้ำหอมจริงหรือเปล่านะครับ เพราะเรื่องนี้ก็ โดนมาจนทั่วหน้าครับ อันนี้ผมซื้อตามตลาดนัดทั่วไปนะ วิธีนี้นะครับผมการันตีเลยว่าทำทุก 3-4 เดือนครั้งเนี่ยพืชมันจะสวยนะครับโดยที่เราใช้แค่ตัวเดียวนะครับสมมติว่าใครไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยตัวนี้ไม่รดน้ำนะครับเขาก็จะโตได้ดีกว่าปกตินะครับรวมไปถึงได้ปุ๋ยได้สารอาหารด้วยแต่ถ้าใครให้พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเพิ่มนะครับ อันดับหนึ่งขึ้นเลยครับแต่ว่าอย่าพยายามให้ปุ๋ยคอกอ่ะหรือปุ๋ยหมักอ่ะใกล้ๆกับโคนต้นนะผมสังเกตใบมันจะเสียนะครับไว้ครับบริเวณรอบๆทรงพุ่มเนี่ยครับ ไม่เพียงแต่ทำกับต้นมะพร้าวได้นะครับ พวกไม้ยืนต้นแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ และนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันชื้นจริงไหมนะครับ ผ่านไปสัก 3 วันลองมาเปิดดูนะ ถึงไม่ได้รดน้ำแต่ดินตรงนั้นจะชื้นนะครับทำให้ระบบรากฝอยเนี่ยมีน้ำกินทำให้เขาใบเขียวต้นนี้ก็ทำมาก่อนนะครับ แต่ว่าพอไม่ได้ทำนานๆอ่ะมันก็หมดไปนะครับ แล้วก็ทำทุก 3-4 เดือนนะ วิธีนี้ผมการันตีเลยว่าดีนะครับ ใช้กับ ทุกพืชได้หมดเลยนะครับ เป็นที่ดูประสบการณ์ตัวแรกนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ถ้าแชร์ได้แชร์นะครับ ให้คนอื่นได้ความรู้ไปพร้อม ๆ กันนะครับ ต้นมะม่วงต้นนี้นะครับ ผมปลูกกับมือตั้งแต่แรกนะครับ เมื่อ 2 ปีก่อนนะครับ แต่ทีเนี้ยผมมองว่าเขาโตสูงได้ดีมากเลยนะครับ ปลูกกับต้นกล้วยนะครับ หลาย ๆ พืชเนี่ยเราเคยได้ยินว่าต้นกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงที่ดี ดีจริงๆครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือผลผลิตอะครับของต้นอื่นเนี่ยมันออกแต่หลังปลูกประมาณ 9 เดือนถึงปีนึงเริ่มออกผลผลิตนะครับ แต่ตัวเนี้ย2 ปียังไม่เคยออกผลผลิตนะครับ ผมสังเกตปลูก ใต้ไอ้ใกล้กับต้นกล้วยเนี่ยมันสูงสูงสูงอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วทรงพุ่มอ่ะสูงกว่าต้นอื่นเลยชนะเลิศเลยนะครับ แต่ไม่ออกดอก แต่ปีเนี้ยผมจะตัดแต่งทุกอย่างนะครับ ผมว่าปีหน้าออกแน่นอนนะครับ หรือว่าฤดูกาลที่จะถึงออกแน่นอนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ต้นโตดีมากเลยทั้งที่ไม่ได้ดูแลนะครับ อาจจะมีการให้มูลสัตว์ด้วยนะครับ เพราะว่ามันใกล้กับคอกควายเดี๋ยวคอกควายตรงนี้ก็จะรื้อออก อันนี้คือความรู้หนึ่งอย่างที่ผมจะให้ไปก็คือ ต้นกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงที่ดีจริง ๆ ครับ ถ้ามันไม่หักมาทับแล้วต้นพืชของเราหักนะ คือมันเป็นพี่เลี้ยงที่ดีมากนะทีนี้ความรู้ที่2นะครับจากประสบการณ์นะ ต้นกล้วยนะครับ ปกติเนี่ยเราจะเก็บไว้กอละ 2-3 ต้นนะครับ ประมาณ 3 ต้นน่ะสูงกลางเล็กใช่ไหมแต่อันนี้ผมปล่อยแบบเรื่อยๆนะครับ ข้อดีคืออะไร เขาออกให้กินตลอดนะครับเนี่ยถึงไม่ตัดปีเนี่ยเขาบอกว่าไม่ตัดปีกล้วยจะไม่ค่อยใหญ่นะครับหวีสุดท้ายมันจะไม่ใหญ่อยู่แล้ว แต่หมายถึงว่ามันได้กินมันก็ใหญ่ได้อยู่นะครับ แต่หมายถึงว่า ถ้าเราไว้จำนวนต้นเยอะ ข้อเสียคืออะไรจำนวนหวีมันจะน้อยนะครับ มันจะไม่ค่อยสมบูรณ์แต่เรามีกินตลอด อันนี้คือข้อดีนะ แต่ถ้าใครอ่ะชอบแบบ step ที่ 3 ต้นก็สามารถทำได้อันนี้ผมไม่ได้ดูแล อันนี้คือมาแชร์ความรู้ที่เรียกว่าผมก็เพิ่งรู้ แบบชัดเจนพร้อมกับทุกคนนะครับ เนี่ยเพิ่งตัดปี แล้วผมจะเริ่มตัดแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็ให้มันเป็นพื้นที่สะอาดนะครับ ตอนนี้นะฮะก็มีเวลาก็จะมาปรับปรุงสวนให้มันดูสะอาด แล้วก็คอกควายเนี่ยขายไปแล้วนะ สิ่งที่ได้ก็คือมูลสัตว์นะครับ แต่ ถามว่าขาดทุนไหมขายควาย ได้กำไรอยู่ แต่หมายถึงว่าขาดทุนเรื่องเวลาเต็มๆเลย เพราะว่า บางครั้งนะครับเราอาจจะไม่เหมาะกับสัตว์เลี้ยงบางชนิด เช่นสัตว์ใหญ่เนี่ยนะครับบางคนเหมาะก็แล้วไปแต่ของผมอาจจะไม่เหมาะเพราะว่ามันต้องดูแลเขาทุกวัน แล้วก็ต้องดูแลตลอดวัน แต่ถ้าใครมีคอกสัตว์มีอะไรอย่างเงี้ยบริหารจัดการได้อันนั้นก็ถือว่าได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมเลี้ยงสัตว์ขึ้นมาแล้วอยากเลี้ยงต่อก็คือไก่ไข่นะฮะแต่ต้องทำคอกให้ดี อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่อยากแชร์ไปสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเกิดประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นสามารถทำตามได้เลยนะครับ วิธีนี้ผมบอกเลยครับว่า เจริญเติบโตผิดหูผิดตาครับ